ปวดหัวกับพระสุ <chuckles> วู่วามจริงๆ ใครช่วยจับมือจับไม้จับมือจับ อ๋อ เห็นข้อความ YouTube ขึ้นมาหน้าจอวันนะคะ เพิ่งเปลี่ยนคือการใช่ สวนสวยด้วยมือเราเนี่ย โอ๊ย กว่าจะห้ามได้ว่าไปลบไอ้ชื่อยาวๆออก โอ๊ย เดี๋ยวเหอะนะคะ ทีนี้ต่อต่อต่อ เดี๋ยวไม่จบ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่เข้าเรื่องนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ทำ ทำคลิปอยู่แล้วคิดว่าตัวเองไม่ปังสักที ทำยังไงจะปัง เอาไอเดียนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ช่อง เอ่อ แอดเสรีเกษตร อีสานเหมือนกัน เอาไอเดียนี้ไปใช้ค่ะ กินด้วย กินตวยเอมี่ เออ <laughs> งงชื่อช่องมากเลยนะคะ ขอดูอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ เท้าปลาไหล งงชื่อช่องกินตวยเอมี่ กินตวยเอมี่ เป็นภาษาเหนือเหรอคะ กินตวย เอ่อ มันไม่ค่อยติดปากค่ะ อ้าว ขออนุญาตทักนะคะ ขออนุญาตทักว่ามันไม่ค่อยติดปาก กินตวยเอมี่นะคะ ถ้าจะกินด้วยก็กินด้วยไปเลยค่ะ เพราะว่าคนภาคกลางหรือภาคอีสานเขาก็จะไม่ไปพิมพ์คำว่าตวยนะคะ แต่ถ้าเราจะทำช่องให้คนเหนืออย่างเดียวดูก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ภาษาเหนือไปนะคะ ทีนี้ มาต่อค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีแนวทางทำคลิปปัง เอาไอเดียนี้ไปใช้กับทุกคน ทุกคนทุกช่องทำแบบนี้ วันนี้เราไม่ปัง เดี๋ยววันหนึ่งเราปัง เมื่อเช้าวันเพิ่งเห็นคลิปช่องหนึ่งมันดันมาที่ช่องหน้าฟีด YouTube นะคะ เดี๋ยววันขอนึกอีกทีหนึ่งก่อน เอ๊ะ ช่องที่เขาออกอากาศไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ เป็นคลิป คุณน้ำฟ้า เมียหมอปลาค่ะทุกคน วันไม่เคยดูช่องช่องนั้นเลยนะคะ ช่องนั้นเป็นช่องใหญ่ ช่องดังและช่องปังอยู่แล้ว เขาทำคลิปเรื่อง น้ำฟ้าเมียหมอปลาไม่ใช่คนธรรมดา เราลองไปกดดูนะ เราจะเห็นคลิปคลิปนั้น วันขออนุญาตไม่โฆษณาให้เขาตรงนี้นะคะ ว่าช่องไหน เขาเป็นช่องดังอยู่แล้วค่ะ เขาทำเรื่องคุณน้ำฟ้าเมียหมอปลาเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว <coughs> ขออภัย ขออภัย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปังแล้วค่ะ ทำไมจะจุดพลุบ่ ซื้อ ซื้อพลุไว้บ่แอด หรือว่าจะจุดบั้งไฟ เอ่อ เขาเคยทำคลิปเรื่องเมียหมอปลาเอาไว้เมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ คลิปนั้นมันกลับมาดัง แล้วก็ยอดวิว หนึ่งแสน ค่ะ ขออนุญาตอมลูกอมในปากนะคะ เสียงหาย เสียงหาย <coughs> บั้งไฟแสนถึงว่าดังปุ้งปังปุ้งปังเลย ทีนี้นะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์ อ่า หมอปลา คุณน้ำฟ้ากับ อ่า หลวงปู่แสน หลวง หลวง หลวงปู่แสง ข่าวเนี้ยมันไม่ได้เป็นข่าวสิ เป็นช่อง YouTube คลิปคลิปนี้มันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันสมมุตินะ วันสมมุติให้ทุกคนฟังนะคะ ไม่ อันนี้ไม่ได้เหตุการณ์สมมุติ อันนี้เหตุการณ์จริงเลย วันเป็นคนเก็บผักป่าสวีเดน แล้ววันก็จะทำคลิปแยกประเภทคลิปไว้ค่ะ ปีที่แล้วช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเรียกว่ามีคลิปที่กากมากๆนะคะ ยอดวิว สองสามร้อย วิวค่ะ คลิปเก็บผักของวันจะมียอดวิว สองสามร้อย วิว แล้วอยู่ๆคืนนึงตื่นมาตกใจเลยค่ะ คลิปโกดจุฬาของวันมียอดวิวขึ้น หนึ่งพัน วิวค่ะ พิมพ์อะไรยากมาก ปูม้าปากน้ำประแส เอ้ย ปูม้าประแสทะเลระยอง <laughs> ชื่อ ชื่อช่องมันไม่คล่องปากแบบเนี้ย มันก็จะจำ เอ่อ เวลาเราพูดชื่อช่องเพื่อน เราก็จะลืมๆค่ะทุกคน เนี่ย ยกตัวอย่างช่องป้าสุเป็นต้น ชื่อช่องมันต้องคล่องปาก จำเอาไว้ ใครอยากได้ชื่อช่องเป็นมงคลก็คือให้ไปขูดที่ต้นมะขาม อัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ นะคะ เอิ่ม อ่า ต่อ ต่อ ต่อที่ช่องวัน คือวันเป็นคนที่ชอบเข้า เอ่อ เดี๋ยววันทำพาไปดูเลยค่ะ วันเป็นคนที่ชอบ